เหลือน้อยที่สุด
อธิบายเลย
เป็นสามรูทกับหกคูณสี่บวกสามรูทหกคูณยี่ห้าบวก รูทหกคูณหนึ่งร้อย
อืม
แล้วก็ สามรูทหกคูณสี่จะมีค่าเท่า แยกตัวประกอบ เป็น สี่ x กำลังสองลบ สี่ x y บวก y กำลังสองลบกับ x บวก y กำลังสองแยกตัวประกอบ เป็น x กำลังสองบวก สอง x y บวก y กำลังสอง
อ่ะอธิบายไป
ห้าข้อนะ
อืม
แล้วก็ถอดวงเล็บออกที่เอามาลบกัน สี่ x กำลังสองลบ สี่ x y บวก y กำลังสอง ยกกำลัง x ส่วนสองเท่ากับสี่ แล้วก็คูณ x ส่วนสองเข้าไปในวงเล็บก็เป็นสองยกกำลัง ห้า x ส่วนสองเท่ากับสี่
อืม
แล้วก็เอามายกกำลังทั้งสองข้างของสมการ สองกำลัง ห้า x ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่กำลังสอง
ได้คำตอบเท่าไหร่
สอง
ยัง
ได้ สองกำลัง ห้า x เท่ากับสิบหก
สองห้า x มาจากไหน
สอง ห้า x นี่ได้จากตรงนี้ที่เราคิดมาได้เป็นสองกำลัง ห้า x ส่วนสองแล้วยกกำลังสอง สองตัดกับสองก็จะเหลือสองยกกำลัง ห้า x อีกฝั่งก็จะเป็นสองยกกำลังสิบหกเอ้ย
อืม อืม
สี่กำลังสองเป็นสิบหก
อืมมีคำตอบไหมลูก
มีครับ
ไหนเดี๋ยว โอเค
แยกตัวประกอบได้ตรงกับข้อใด อย่างแรก เราก็แยกออกมาคือได้ สี่ x กำลังสองลบ สี่ x y บวก y กำลังสองลบ x กำลังสองบวก สอง x y บวก y กำลังสองก็คือ
อืม
อันแรกคือมาจาก สอง x ลบ y อันที่สองก็คือ
อืม
x บวก y
อืม
จากนั้นคือเราจะเอาสมการทั้งสองนี้ก็คือมารวมกัน
อืม
ตอนที่สองคือเราต้องคูณลบเข้าไปก่อน ลบก็คือ ลบบวกเป็นลบ ลบบวกเป็นลบ
อืม
เราก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสองลบ สี่ x y บวก y กำลังสอง
อืม
ลบ x กำลังสองลบ สอง x y ลบ y กำลังสอง
อืม
สี่ x กำลังสองลบ x กำลังสองได้ สาม x ยกกำลังสอง ลบ สี่ x y กับลบ สอง x y ก็ได้ลบ หก x y
อืม
บวก y กำลังสองลบ y กำลังสองคือตัดออก
อืม
ก็คือค่าจะเหลือก็คือ สาม x กำลังสองลบ หก x y จากนั้นเราก็คือมาดึงตัวร่วม เราจะดึง
อืม
สาม x ออกมา คูณเข้าไปเป็น
อืม
x ลบ สอง y ก็จะได้ค่าเป็น สาม x กำลังสองลบ สอง y คือได้ค่าเท่ากับอันนี้
มีคำตอบไหมลูก อ่ากากบาทโอเค
นี่ คือมาบวกกันก็คือเป็น
อืม อืม
หกบวกหกบวก หกบวกสิบห้าบวกสิบแล้วก็ได้เป็น สามสิบเอ็ดรูทหก
มีคำตอบไหม
มีสามสิบเอ็ดรูทหก
โอเค อ่ะ
ต่อมาข้อสี่สิบเก้าถามว่าถ้าสามสิบสองยกกำลัง x ส่วนสองเท่ากับสี่แล้วค่าของสองยกกำลัง ห้า x เท่ากับข้อใด เราก็มาเขียนเป็น สามสิบสอง สามสิบสอง ยกกำลัง x ส่วนสองเท่ากับสี่ แล้วก็มาเขียนสองยกกำลังห้าคือมาจากสามสิบสอง
อืม
ส่วนด้วยยกกำลังก็คือ x ส่วนสองเท่ากับสี่
อืม
จากนั้นสอง เราก็จะเอา ห้าไปคูณกับ x
อืม
ส่วนสองก็คือเป็นสองยกกำลัง ห้า x ส่วนสองเท่ากับสี่
อืม
หลังจากนั้นเราก็ นำยกกำลังของนำยกกำลังสองทั้งสองข้างของมายกกำลังทั้งสองข้างของสมการก็คือ
อืม
สองยกกำลัง ห้า x ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ยกกำลังสอง
อืม
แล้วก็จากนั้นคือสองยกกำลัง ห้า x แล้วก็นำ
อืม
เอ่อ